เห็นไหมอะ เห็นไหมคะ เห็นไหม กินขนมจีนน้ำยา ปูค่ะ ปูกันเชียงใหญ่มาก ใหญ่อีหลี ใหญ่มากเลยอะ อันนี้ทำวิดีโอ กิน น้ำยาขนมจีนปูนะคะ น้ำยาปูขนมจีน เพราะว่าต้องทำวิดีโอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่คนที่ทำอ่ะเขาอ่ะ เดี๋ยวพี่คนที่ทำเขาจะไม่เชื่อว่าปลากินจริง แล้วเดี๋ยวชิมแล้วก็จะบอกว่าเป็นรสชาติไหน ต้องทำวิดีโอแล้วอัพลงเฟซด้วยค่ะ เพื่อการันตีว่าทานจริง เดี๋ยวพี่เขาไม่เชื่อว่าทาน สั่ง pre-order ตั้งแต่เมื่อวานนะเนี่ย คือถ้าจะกินอะไรกับ Kan Kitchen นี่คือต้อง pre-order อย่างเดียวนะคะ ว้าว oh my god มากินกันเลย ถอดแว่นแป๊บ แซ่บ แซ่บขนาด ล้ำก็เจ้า ร่อยจังงู โอ้ เนี่ยคำเนี้ยเนื้อปูเลยนะคะคำเนี้ยแบบ เนื้อปูเลย ชุดละ70 บาท แต่ให้ไปชุดละ80แต่ทีเนี้ย มันได้เยอะเกินแล้วแบบว่า มันอร่อยแล้วมันได้เยอะ คือ อยากจะให้ชุดละ100ไปเลยอะ อร่อย ถูกมากเลย70 บาท พี่เขาไม่ได้กำไรหรอก แต่พี่เขาอยากทำให้กิน อุดหนุน แต่จริงๆเขาไม่ได้กำไรหรอก ปูแพงจะตาย เครื่องแกงสดมากเลย อู้ ปูชิ้นใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วโป้ไปอีกนะเนี่ย กินให้ดูแล้วนะพี่กันจ๋าอร่อยมากเลยจ้า บ๊ายบายค่ะ